ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
การช่วยกันของทุกภาคส่วนโดยเฉพาะในส่วนของโรงเรียนที่จะทำให้กับเยาวชนเนี่ยผมว่ามีส่วนสำคัญมากในส่วนของโรงเรียนที่ผมจะทำในแนวพระราชดำริของพระองค์เนี่ยผมก็จะเพิ่มในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเข้าไปให้มาก ให้มากขึ้นทุกขณะเพื่อจะได้เดินคู่กันไป เรารู้ว่าพระองค์เหนื่อยยากมานาน แล้วพระองค์ก็ไม่เคยท้อถอยแม้กระทั่งพระองค์ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยสิ่งใดก็ตามที่เรามุ่งมั่นที่จะทำสนองแนวพระราชดำริของพระองค์ได้เนี่ย เราจะทำตามแนวนโยบายของพระองค์ให้มากที่สุดเพื่อให้พระองค์ได้สบายใจ นะครับ อย่างน้อยเห็นว่าพระสงฆ์นิกรเราเนี่ย ก็ยังเคียงข้างพระองค์อยู่ ทุกชั่วขณะทุกลมหายใจ